พี่ไก่แล้วมันซูมไงวะ
บัง
เดี๋ยวบางเดี๋ยว
วนมาก่อนบัง
ไปเถอะไปเถอะ แล้วมันซูมไงพี่ไก่ โอ้โห นี่นี่แบตก้อนใหญ่ป่ะบาง
ก้อนใหญ่สิ
เว้ยก้อนใหญ่ดีกว่าเยอะเลยอะบางเอ้า โอ้โห ที่มัน control ไม่ได้บางผมรู้เป็นเพราะอะไรเพราะแบตนี่มันอ่อน
วิยุวิยุ
แบตอ่อน
แล้วมัน control ไม่ได้
ไม่ไอ้นี่มันอ่อนไง
มันร้องกันเหรอ
เออแบตหมด
โทษแอดอีก บัง
จริง
ล็อกกักเลยอ่ะ ถอนเกงเลยบัง
แต่มันโอเคนะมันบินได้ขนาดนี้นะ
โอเคแล้ว ทำไงอ่ะเหลาไปเลย
นะ ผมมีเบ็ดผมมีเบ็ด เดี๋ยวมันก็เข้ามา เดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ย รุ่นนี้รุ่นนี้ speed กันน้ำได้
จริงป่ะ
จริงๆ
อืม
speed กันน้ำได้เดี๋ยวคุณขอคอยดู ไม่ได้โม้